เบดวันเนี้ยตามใจคนดูพี่ชอบสีแดง
ปิมชอบสีน้ำเงิน
และนี่คือเบเบดทุกตัวที่เรามีนะเว้ยพี่จะเล่นสีแดงน้องปิมต้องเล่นแค่สีน้ำเงิน
แต่สีน้ำเงินไม่ค่อยมีตัวเก่งเลย นี่ ตัวแรกของเขา
โอ้โหนี่ของพี่อะสีแดงตัวแรกฟีนิกวิงเดี๋ยวเรามาเลือกเบเบดในเนี้ยเข้าทีมกันดีกว่าคนละห้าตัวแล้วกันนะตัวแรกเข้าทีมพี่นะครับนี่ครับเฮลแฮมเมอร์
เลย อ๋อนี่มันลูกรักเขานี่
เนี่ยมาครับสาย balance เออตัวนี้แหละมา
ตัวนี้แล้วกัน ชื่อว่า
เฮ้ย ตัวอะไรชื่อว่า Impact Deck
อ๋อ ใช่ Impact Deck
Impact ด้านมืดนะพลังด้านมืดมาครับผมพี่อะต้องพระเอกอยู่แล้วครับฟีนิกวิงเข้าทีมพี่มา
ตัวต่อไปของพี่ นี่
ดันซอส
ดันซอส
อันนี้พระเอกของเรื่องตัวจริง
ใครเชียร์ตัวนี้บ้าง
นี่ครับผมพี่อ่ะเพิ่งจัดมาไทยแลนด์โนบีดมาทุกคลิปเดี๋ยวไปนึงไปนึงไปนึงพี่ขอถามหน่อย
ว่า
น้องปิมเล่นสีน้ำเงินพี่เล่นสีแดงแล้วดูกางเกงพี่วันเนี้ยพี่ใส่พี่ใส่กางเกงน้ำเงินนะวันเนี้ยเออ
พี่เป็นใส่กางเกงดำ
ใครไม่ใครชอบสีน้ำเงินวะสรุป
นี่นี่นี่ทุกคนต้องรู้จัก
ชื่อ ชื่อว่า
ดันบัตเตอร์
เออยังจำได้นี่หว่าไม่ได้ไลฟ์สดเล่นนานอ่ะถือว่าแดงนะถือว่าแดงนะ
อ่าอ่า
ของพี่นี่นะครับหมาป่าเดียวดาย
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสีน้ำเงินนะทุกคนถึงแม้จะดูสีเขียว ตัวนี้ชื่อว่า Night Shield
เออไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะ Night Shield นะ
และตัวสุดท้ายของพี่ฟีนิกซ์ลัตเตอร์
ตัวสุดท้ายนินจา
ไปมาผมครบ
ไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวนี้
ครบแล้วครบแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมสนามแข่งกันถ้าคลิปนี้นะครับผมกดไลค์ถึง ห้าพัน ไลค์เราจะแจกเบเบดหนึ่งกล่องให้คนดูไปสุ่มเออ
กระทืบไลท์
ใช่ครับใครอยากร่วมกิจกรรมกดไลค์กันมาเยอะๆคนดูคิดว่าทีมสีแดงอ่ะมีแต่ตัวตึงๆหรือ
ทีมสีน้ำเงินที่มีแต่ตัวเจ๋งๆ
ตึงตึงตึงตัวพระเอกนะสีน้ำเงินอ่ะ
แต่พี่ไม่ค่อยเล่นไง
สีแดงพระรองนะสีน้ำเงินพระเอกมาเดี๋ยวเราเราจะเล่นกันแบบเนี้ยตัวไหนแพ้ห้ามเล่นซ้ำประมาณนี้เลยตัวแพ้ห้ามเล่นซ้ำเราจะแบบว่าหยิบหยิบพร้อมกันตัวไหนเจอกับตัวไหนโอเคเอาพร้อมยัง
พร้อม
หนึ่ง สองสาม
ว่า
ฟีนิกซ์ลัดเดอร์เจอกับ
ดันซอส
ดันบัตไหนดันบัตเตอร์แต่ว่าถ้าคลิปเนี้ยกดไลค์ถึง สองพัน ไลค์เราจะมาไลฟ์สดเล่นเพราะงั้นก็ถ้าคนดูยังชอบอยู่ก็กดไลค์ช่วยกันหน่อยนะครับ
อยากดูก็กระทืบไลค์มาเลย
เยี่ยมมา
แชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์
คู่แรก Ready Set three two one go shoot
สู้กันเลย
มาดิว่าสายพลังงานเจอกับสายโจมตีอ่ะมันจะไปไหวได้ไงสายโจมตีอ่ะ
ไม่โดนกันเลยอ่ะไม่โดนกันเลยอ่ะ
สายพลังงานนะวะ
เอ้ ย
วู้ฮู
ก็มันไม่โด้นกันเลยพี่ว่าสนามมันใหญ่ไปว่ะ
วู้ฮู
ส้นามนี้นะพี่ว่าใส่โจมตีอ่ะโดนเอาเปรียบ
เอาได้ครับตัวพี่ชนะตัวน้องตัวน้องตัวน้องน้องเอาไปความน้องเอาไปความเดี๋ยวพี่เปลี่ยนสนามให้มาถ้าน้องชอบสายบวก พี่ขอนำเสนอสนามเนี้ยเลยไม่ต้องหมุนไม่ต้องแดดไม่ต้อง extreme อะไรใส่กันเลยดีกว่า
มันจะกระโดนใส่หน้าเธอไหมเนี่ย
มาคู่ต่อไปเลยฟีนิกวิง
กับ
พลังแห่งด้านมืด Impact Deck มาคู่นี้พี่ว่าคนดูชอบกันเยอะ
Ready set three two one go shoot
เป็นไงล่ะ นกอมตะไม่มีวันเลิกบิน Phoenix Wing อ่ะเอาสนามใหม่เนาะสนามเนี้ยไม่น่าไหวนะให้โอกาสแก้มือใหม่ละกันรอบนี้ สนามใหม่นะครับสนามใหม่มา
Rematch rematch
Ready set three two one go shoot
เอาเลย
นกอมตะ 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 นกอมตะสายโจมตีเจอกัน
โอ้ย
ไปพักครับทีมสีน้ำเงินจะไหวหรือเปล่า มารอบนี้เล่นแบบไวๆพี่ให้น้องเลือกให้พี่เลยอยากให้พี่เล่นตัวไหนโอเคครับผมไทยแลนโนบีดเจอกับ
ไม่ชิว
three two one go shoot ไม่ต้องชูดแรงไม่ต้องชูดแรง ไม่ต้องชูดแรงครับ combo แชมป์นะ บอกก่อนนะไทยแลนโนบีดพี่อะ combo แชมป์
พี่ว่าพี่เอาอยู่อ่ะตาเนี้ยพี่รู้ว่ามันไม่ไหวพี่หรอกไทยแลนด์ดูบีดอ่ะอย่าอย่าโกงอย่าแตะสนามอย่าแตะเบเบด
ขอ ขอแก้ขอแก้
อะไร
เพราะว่าพี่ชุดเบาไปพี่อยากลองชุดแรงๆดู
เมื่อกี้พูดว่าไงไม่มันจะพูดชุดแรง
ก็ ก็มัน combo แชมป์พี่ขอลองชุดแรงๆดูหน่อยมา Ready set three two one go shoot มันต้องเอียงแบบนี้ดิวะ ไทยแลนด์โนบิด บิด ไปไอ้เรียบร้อย combo แชมป์นะครับผมใช้ลัตเชตสามหกศูนย์บิตพี
รับไม่ได้อ่ะ
ไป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 พักไปพักทีมน้ำเงินอะทีมน้ำเงินกระหล่มกงเกินอะไปพักดีกว่าไปโอเคครับผมหมาป่าเดียวดายเจอกับ
แก เจอกับดันซอส
ตัวพระเอก
แพ้ ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะ
มา
Ready set three two one go shoot เอามันเอามาเลยแต่มันตัวใหญ่มาก
ยังไงคู่นี้หมาป่าจะขย้ำมังกร
มาป่าแพ้ เขาอยู่ทีหลังค่ะ
ก็สมกับเป็นตัวพระเอกวะครับก็สายโจมตีเจอกันพี่พี่ยอมพี่ยอม
โอ้โหแต้มแรกของพี่ว่ะโคตรซาบซึ้งใจเลยอ่ะ
อ่าเลือกให้พี่ต่อเลยน้ำเงินเหลือแค่สองตัว ไทยแลนโนบีดน้องอยากเจอพลังเจ้าป่าเหรอวะไทยแลนโนบีดเจอกับนินจา
Ready set three two one go shoot โอ้โห เจ็บไหมนั่น อ้าว อ้าว ได้เปรียบกี่โมงวะเนี่ย
ว้าว เสียงคำรามของทีเล็กว้าว เชิญเรียกเลยครับน้ำเงินเหลือแค่ตัวเดียว เอามามามายังไง เฟนิกวิงของพี่อะมาคู่นี้จะเป็นคู่ตัดสินเลยหรือเปล่า
Ready set three two one go shoot เดือดมาก เดือดมาก
นกอมตะ นกอมตะ นกอมตะ
เอออย่าเบียวดิ
มาที่น้องมาฝากคนดูเลยน้องมาฝากคนดูเลย
เสียใจอ่ะทุกคนไม่เป็นไรนะคลิปหน้าเจอกันเลยตัวนี้แหละพี่จะมาลงไม่แบบอ่ะนี่กดไลค์มา
อย่าลืมนะครับคนดูถ้า ห้าพัน ไลค์เราจะแจกคนดูหนึ่งคนนะครับผมฝากกดไลค์กันด้วยเจอกันคลิปหน้าฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีดิวะ